เกษตรแฮปปี้ สนับสนุนโดยซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่
ก็แปลกใจว่าเอ๊ะน้ำก็ใสๆทำไม มันถึงจะไล่แมลงไล่โรคอะไรได้อย่างเงี้ย ได้เกรดเอเยอะกำไรวันเป็นพันนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเกษตรแฮปปี้วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการปลูกหน่อไม้ฝรั่งที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ข้อดีของการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนั้นคือการลงทุนปลูกครั้งเดียวแต่เก็บขายได้ทุกวันเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีเลยนะคะอยู่ที่การบำรุงของเกษตรกรผู้ปลูกและที่สำคัญเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศมากๆเลยละค่ะ แต่มีข้อแม้ว่าเขาจะไม่ให้ใช้สารเคมีในไร่แต่เอ๊ะถ้าไม่ใช้สารเคมีแล้วจะทำยังไงให้ได้ผลผลิตดีๆถ้างั้นไม่รอช้าแล้วนะคะไปตามหาเจ้าของสวนกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแหน นามสกุลจิตเจริญ อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบทับหนึ่ง ตำบลสนามแย้ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญ ทำหน่อไม้ฝรั่ง ทำมาหลายปีแล้ว ปลูกทั้งหมด สิบ ไร่ เป็นหน่อไม้ฝรั่ง สี่ ไร่ แล้วก็เป็นข้าวโพดฝักอ่อน หก ไร่ ปลูกตั้งแต่พศสี่สิบห้าแล้ว ตอนนี้ก็ ตอนนี้ หกสิบห้า ถ้าโละก็คือปลูกใหม่ไม่ได้เลยเพราะว่าหน่อไม้มันปลูกยาก ลงทุนครั้งเดียว แต่มันก็ไม่ครั้งเดียวหรอกนะ เพราะว่าเราพักต้นครั้งหนึ่ง เราก็ต้องมา ถอนต้นทิ้งพรวนดินใหม่ เราก็มาใส่พวกปุ๋ยคอกพวกอะไรเงี้ย บำรุงไปเรื่อยๆ มันอยู่ที่การดูแลการบำรุง อันนี้ทุกทีก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งทั้งหมด ยี่สิบกว่าไร่ แต่ว่าเขาโละกันไปหมดแล้ว
สวนอื่นโละกันไปหมดแล้วแต่สวนของคุณป้ายังเก็บขายได้อยู่เลยนะคะแถมยังได้เกรด เอ เยอะซะด้วย ทำไมสวนอื่นเขาโละกันไปหมดเลยล่ะคะ
เพราะว่าหน่อไม้เป็นโรคอะไรเนี่ย บางคนเขาก็ไม่คุ้มทุน ก็ปลูกไม่ไหว โละเป็นข้าวโพดดีกว่า บางคนก็ทำไม่ไหว ถอนไม่ไหวอะไรไม่มีคนงานไง ถ้าทำเองก็ไม่ไหว นี่ก็ต้องจ้างคนงานช่วยอะไรเงี้ย เราก็ลงทุนไป จ้างคนงานมั่งอะไรมั่งเหลือบ้าง ลงทุนบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าผลผลิตมันก็น้อยแล้ว เพราะว่ามันนานแล้ว เง่ามันก็จะเสื่อมโทรมแล้วโอ้ยตอนใหม่ๆนะ เอวันเป็นร้อยอะ เป็นร้อยกิโลนะ สมัยก่อนที่ว่าปีสองปีแรกอะไรเงี้ย อากาศดีๆแล้วเดี๋ยวนี้มันเกี่ยวกับอากาศด้วย อากาศร้อนจัด ร้อนจัดมันก็แบบว่า ผลผลิตหน่อไม้ฝรั่งมันไม่ชอบอากาศร้อน อืม ถ้าอากาศที่แบบเย็นๆนิดๆอะไรเงี้ย ผลผลิตก็จะดีเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าเรายิ่งบำรุงดีอะไรดีก็จะได้ผลผลิตเยอะ
หน่อไม้ฝรั่งในสวนของคุณป้ามีวิธีการบำรุงยังไงบ้างคะ
ก็มีเพียวน้ำ ตอนนี้ใช้อยู่ก็เพียว เพียวหนึ่ง เพียวหนึ่งกับซุปเปอร์เพียว แล้วบางครั้งก็ใช้เพียวเอ็กบ้าง มีแมลงอะไรที่ว่าบางทีแมลงนี่เคมีก็เอาไม่อยู่ แบบว่าเราปลูกข้างๆกันเนี้ยเขาใช้เคมีแต่ว่าของเราเนี่ยไม่ได้ใช้ บางทีก็เหมือนไล่มาไง อ่า เรา เราฉีดน้อยครั้งแบบว่าเดือนอีสิบวันเราฉีดครั้งเขาฉีดสามวันครั้ง ห้าวันครั้ง มันก็จะมาไล่เราได้ อันนี้เราก็ต้องดูแลอะไรเงี้ย บางครั้งก็ต้องเอาเพียวเอ็กมาช่วยไล่แมลงไปอะไรเงี้ย ระยะการใช้เหรอ ช่วงพักต้นเราก็ใช้เพียว เพียวหนึ่ง อ่า ถ้าช่วงเก็บเกี่ยวเงี้ย เราก็ผสมซุปเปอร์เพียวลงไปด้วย อ่า มันก็จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น แล้วผลผลิตมันก็จะได้เกรด ได้มาตรฐานของเขาอะไรเงี้ย จากเราเขาต้องการเกรด A อะไรเงี้ยใช่ปะ หน่อของเราก็จะใหญ่สมบูรณ์แข็งแรง จากหน้าร้อนเนี่ย หน่อไม้ฝรั่งก็จะไม่ค่อยออกผลผลิตให้ อืม ถ้าหน้าฝนก็จะเป็นโรค ถ้าเราใช้อย่างนี้บางครั้งของเราก็ไม่เป็นโรค แต่ว่าของเขาไม่ได้เก็บกันของเราได้เก็บอะไรเงี้ย
เห็นผลดีแบบนี้ต้องใช้เพียวเท่านั้นนะคะ และวันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการผสมเพียวกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะ เพียวหนึ่ง สิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ใช้ช่วงพักต้นเพื่อบำรุงให้ต้นฟื้นฟูค่ะ ซุปเปอร์เพียว สิบซีซี ใช้ช่วงเก็บผลผลิตเพื่อให้ได้ผลผลิตที่หน่อใหญ่หน่ออวบค่ะ เพียว เอ็กซ์ หนึ่งช้อนชาต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ใช้เพื่อป้องกันโรคแมลงค่ะโดยฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆประมาณ สิบถึงสิบห้า วันครั้งนะคะ เพียงเท่านี้หน่อไม้ฝรั่งในสวนของคุณผู้ชมก็จะได้ทั้งอวบทั้งใหญ่แล้วล่ะค่ะหน่อไม้ฝรั่งสมบูรณ์แข็งแรงขนาดนี้คุณป้าได้ใส่ปุ๋ยบ้างไหมคะเนี่ย
ปุ๋ยช่วงที่พักต้นเราก็จะใช้น้อยหน่อย ใช้ครั้งเดียว พักต้นนะ ต่อหนึ่งเดือน ปกติก็สิบวันครั้ง สิบวันก็หนึ่งกระสอบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบ พ่นยาหนึ่งครั้ง สมมติวันนี้นะ เมื่อวานนี้เราใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไป เราก็จำไว้ว่าใส่ปุ๋ยไปวันที่เท่าไหร่ แล้วก็มาพ่นยาวันที่เท่าไหร่ก็สิบวันเหมือนกัน แต่ว่าแค่ทิ้งระยะกันไปนิดนึง เดือนหนึ่งเหรอเดือนหนึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่า ใช้เพียวไปประมาณ สองเดือนหนึ่งชุด ก็คือว่าสองอย่าง คือมีเพียว ซุปเปอร์เพียวกับเพียวหนึ่ง อ่ะ ใช้ได้สองเดือน สามพันห้า ก็คือมีค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยกับเพียว ประมาณสักสิบกว่าโลรวมกันทั้งหมด ตอนนี้ หน่อไม้มันแก่แล้วตั้งยี่สิบปีแล้ว <laughs> มันนานแล้วมันก็เลย ผลผลิตมันก็ลดน้อย เพราะเหมือนคนแก่แหละ คราวนี้เราก็บำรุงมันไปเรื่อยๆ มันก็ได้เก็บ กินไปเรื่อยๆ ดีกว่าเราไปลงทุนใหม่ กำไรก็ตกวันละ หนึ่งพัน บาท อ่า เพราะว่า สิบ วันเราลงทุนครั้งหนึ่ง สิบ วันเราถึงให้กินปุ๋ยครั้งหนึ่ง แล้วก็พวกฮอร์โมน พวกบำรุงนี่ครั้งหนึ่ง อะไรเงี้ย เพราะเพียวก็เป็นตัวเดียวในป้องกันเชื้อราได้ บำรุงได้ในตัวไง เราก็เลยลดต้นทุนไปนิดนึง อันนี้คือว่าเป็นปลอดสารหน่อไม้ฝรั่งอะเนาะ ส่งต่างประเทศ เขาต้องตรวจสารทุกครั้งที่เอาไป คือเราไปส่งโรงงานเนี่ย โรงงานก็ต้องไปตรวจสาร ถ้าเจอสารเราก็ ตีกลับ ก็คือขาดทุนแล้ว ถ้าเราใช้เพียวอะนะ มันก็ปลอดสาร เขาไปตรวจก็ไม่มีสารอะไรเงี้ย มันก็ไปได้ อันนี้ผ่านฉลุยเลย แล้วเราก็ เหมือนลดต้นทุนไปในตัว เราไม่ต้องไปใช้สารเคมีให้อันตรายอะไรเงี้ย อันตรายต่อคนกิน อันตรายต่อเราด้วย เพราะว่าเรา เราเป็นคนทำ แรงโรคไม่ค่อยมีอ่ะ
ต้นทุนต่ำกำไรงาม สวนที่ทำได้แบบนี้คือสวนที่ใช้เพียวเท่านั้นจริงไหมคะคุณป้า
นี่ค่ะ ดกมากตั้งแต่เราใช้เพียวมานะ มันก็ได้มาตรฐานได้เกรด A อะไรเงี้ย เนี่ยกอหนึ่งก็จะได้หลายหน่อ มีทั้ง B C อะไร A อยู่รวมกันเลย แต่ส่วนมากจะได้มาตรฐาน ลดปุ๋ยลด ลดต้นทุนลงไปอะไรเงี้ย ตั้งแต่เรามาใช้เพียว อันนี้ก็จะได้หน่อ หน่อ A หน่อตูม ตามที่โรงงานต้องการอะไรเงี้ย นี่ได้เกรด A เลย <laughs> ได้เกรด A เลยเนาะ อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็น A ขาว แต่อันนี้จะเป็น A เขียว แต่ก็คือได้ A ได้ราคาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะเป็น A มี มีน้อยที่ว่า ไม่ได้มาตรฐานเนาะ อันนี้ก็เป็นเกรด A A ทั้งนั้นเลย กอหนึ่งได้หลายหน่อเลยอ่ะ อันนี้จะมีเกรดเล็กบ้างนิดหน่อย อ่า ปนๆกัน อันนี้เป็น C แต่ก็ ไม่มีแมลงรบกวนนะ ไม่มีหนอนเจาะ ไม่มี หัวไม่หงิกไม่งออะไรเงี้ย หัวก็จะตูมได้มาตรฐาน สวยทุกหน่อ ไม่ค่อยมีแมลง ไม่ค่อยมีหนอน หนอนก็ไม่ค่อยกวน อันนี้ก็ต้องเอาไปใส่บล็อก ทำให้หัวเสมอกัน เดี๋ยวไปดูที่บ้าน <laughs> ต้องทำให้เสมอแล้วเราก็ตัด ยี่สิบห้า เซนแล้วก็มาคัดขนาด คัดไซส์ ก็คือ A เขียว A ขาว B B ตูม B บาน A บาน อะไรเนี่ยมันมีหลายไซส์ มี C มี อันหน่อเล็กนี่ก็จะเป็น C ซีก็ถ้าเป็นซีตูมก็ได้ราคา สามสิบ บาท แต่ถ้าเป็นซีอย่างนี้นะ สิบ บาท <laughs> อ๋อ อันนี้บางคนก็ชอบกินนะ ว่าไปผัดสลบสลบแล้วมันอร่อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองเอาไปกินดู <laughs> เดี๋ยวพาไปดูขั้นตอนต่อไปที่บ้าน คือการคัดเกรดไปได้เลย ตามมาเลย <laughs>
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าหน่อไม้ฝรั่งที่เราเห็นกันอยู่นี้อายุ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ผลผลิตยังดี หน่ออวบ ใหญ่ ไร้โรคแมลงกวนใจ เราจะพาไปดูขั้นตอนต่อไป ว่าหลังจากที่เก็บเสร็จแล้ว เขาจะนำไปทำอะไรกันต่อ ช่วงนี้พักกันสักครู่จ้า เกษตรแฮปปี้
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหา พืชไม่โต ใบเหลือง ไม่ติดดอก ผลร่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และยังต้องเจอกับโรคและแมลงเยอะ เพียวท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
ทีแรกมันจะตายนี่แหละ ลองเพียวมาใช้ดูฉีดได้เจ็ดวัน แตกใบอ่อนยอดอ่อนใหม่เพียยังไม่มีเลยใบเขียวมันสมบูรณ์ทุกอย่างอ่ะพูดกันง่ายๆดีกว่า
เพราะทีแรกมันไม่งามมันไม่มีลูกห่อเลยเมื่อเดือนก่อนนะนะกะว่าจะตัดทิ้งแล้วมาฉีดยาเขาเนี้ยโอ้มันดูดีขึ้นนะแล้วมันก็มาออกลูกให้ห่อเนี้ยยั้วเยี้ยเลยถือว่าดกนะมันจะไม่เคยดกขนาดนี้
ฉีดเราไม่ต้องมาใส่หน้ากากไม่ต้องมาคลุมผ้าไม่ต้องอะไรเพราะมันชีวภาพเราไม่กลัวอยู่แล้วมันดีต่อสุขภาพเราไม่มีโทรมเลยดีกว่าประหยัดเพราะเพียวเรานี่แหละ
ถ้ามีสิบคะแนนให้เพียวกี่คะแนน
ให้เต็มเลยโอ้โหมั่นใจเพราะใช้ที่บ้านใช้แต่เพียวอย่างเดียวครับใจเพียวเนี่ยช่วยได้อย่างนี้ต้องเพียว
โปรโมชั่นชุดซื้อสี่แถมสี่ร่ำรวยผลผลิตคูณสองซุปเปอร์เพียววัคซีนพืชวิตามินพืชช่วยให้พืชสมบูรณ์โตเร็วแข็งแรงจำนวนสองขวดเพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณสองติดดอกดีผลดกเพิ่มน้ำหนักจำนวนสองขวดปกติราคา สี่พันสามร้อยหกสิบ บาทพิเศษลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมฟรี เพียว เอ็กซ์ สารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลงสามซองมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษสำหรับลูกค้า ห้าสิบ สายท่านแรกแถมฟรีองค์ท้าวเวสสุวรรณจากวัดจุฬามณีรุ่นบันดาลทรัพย์หนึ่งองค์ทันทีของแท้ปลุกเสกแล้วรีบๆนะครับมีจำนวนจำกัดครับสนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เก้า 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 หรือ ไลน์ แอดเกษตรเพียว
เกษตรแฮปปี้ สนับสนุนโดยซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่ หลังจากที่เก็บหน่อไม้ฝรั่งกันมาแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยว่าหน่อทั้งอวบทั้งใหญ่ไร้โรคแมลงกวนใจ แต่คุณผู้ชมอยากรู้ขั้นตอนต่อไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรกันต่อ
เราก็มาคัดไซส์ คัดเกรด เกรด A เกรด B อะไรเงี้ย อันนี้ก็เทียบให้หัวเสมอกันไง เสมอแล้วก็ตัด อันนี้คือบล็อกว่าเราทำไว้ยี่สิบห้าเซน จะตัดยี่สิบห้าเซน
แล้วทำไมมีหลายบล็อกจังเลย
อ๋อ ต้องหลายบล็อกเพราะเทียบหลายคน อันนี้ขนาด A แล้วนี้ตัดแล้วได้แล้วยี่สิบห้าเซนแล้ว แต่ก็มาคัดขนาด คัด A A บาน A ตูมอะไรเงี้ย อันนี้บาน นี่ A บานนะ นี่ A ตูม ตูม อันนี้คือ แล้วเราก็ต้องมาคัดเขียว คัดขาวอีกทีนึง อันนี้คัดเขียว เขียวนะ ถ้าอย่างนี้ก็เป็นขาว ต้องเก็บทุกวัน วันละหนึ่งครั้ง เช้าก็เก็บแล้ว ถ้าไม่เก็บทุกวันแล้วมันจะตกไซส์ มันจะบานแล้วมันจะไม่ได้ มันก็จะไม่ได้ราคา ถ้าเป็นหัวบานนี่มันจะถูกไง หัวบานมันจะถูก อันนี้หัวตูมมันก็จะได้ สมมติว่าถ้ามันเป็น A เขียวใช่ปะ มันก็จะได้กิโลละร้อย แต่อันเนี้ยมันก็เหลือ ถ้าบานไปแล้วมันก็เหลือสามสิบบาท มันถูก
ถูกลงมาเยอะเลยเนาะ
<laughs> เยอะเลย ใช่ เราก็เลยต้องเก็บก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามาคัดไซส์แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปล้าง อีกทีหนึ่ง อันนี้เรามาคัดไซส์ก่อน
หลังจากที่เขานำมาคัดไซส์เสร็จแล้ว ก็จะนำมามัดเป็นกำๆแบบนี้ แล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาผึ่งไว้ให้แห้ง เตรียมส่งโรงงานได้เลยค่ะ คุณป้าใช้เพียวมานานหรือยังคะ
เมื่อก่อนนี้ก็เคยใช้มาครั้งหนึ่งแล้วนะ ลูกชายใช้อ่ะ ตั้งแต่สามขวดพันอ่ะ แล้วก็หยุดไป <laughs> หันกลับมาใช้เคมี เพราะว่าของเขาข้างๆไร่ที่ปลูกมันเหมือนกันนะ ใกล้ๆที่บอกว่าเมื่อก่อนเป็นไม้ฝรั่งหมดอ่ะ ยี่สิบกว่าไร่อะไรเงี้ย เขาก็ใช้เคมีกันทั้งนั้น เราก็มาใช้เคมี อันนี้ก็กลับมาใช้เพียวอีกครั้งหนึ่ง ดูทีวีเห็นได้ผลผลิตกันดีๆอะไรเงี้ย <laughs> เราก็อยากได้เยอะๆบ้าง <laughs> เราก็เลยมาลองใช้ดู แล้วเห็นตอนแรกหน่อไม้ฝรั่งกับพี่สะใภ้ก็ใช้อยู่ พี่สะใภ้ใช้เพียวอยู่นะ ของเขาหน่ออวบหน่อตูมดี เราก็เลยว่า เขาใช้อะไรอยู่นะ ใช้เพียว เขาบอกเงี้ย ใช้เพียวหนึ่ง เราก็เลยอ่ะลองมาซื้อมาใช้มั่ง ว่าของเราจะได้หน่ออวบหน่อใหญ่เหมือนของเขาอะไรเงี้ย ก็ดีนะ เพราะมันไม่อันตรายไง เราใช้เคมีมันก็อันตราย มันเป็นพืชที่ปลอดสารแล้วก็ส่งต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ใช้มาเป็นสิบปีแล้ว ตั้งแต่สามขวดพัน ใช้ลืมเลย <laughs> ก็ดีนะ ทำให้พืชสมบูรณ์แข็งแรง โตไวอะไรอย่างเงี้ย โรคแมลงก็ไม่ค่อยรบกวน
ใช้เพียวแล้วหน่ออวบหน่อใหญ่ไร้โรคแมลง ที่สำคัญไม่มีสารเคมีถูกใจตลาดต่างประเทศส่งออกได้สบายสบาย ตอนแรกที่เห็นในทีวีคิดไหมคะว่าจะมีการเตรียมกันหรือเปล่า
ไม่คิดนะ <laughs> ไม่คิดว่าเตรียมหรอก ก็คิดว่าคงจะใช้กันแล้วก็ เพราะเห็นพูดก็ไม่ไม่น่าว่าเตรียมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ อืม ต้องลองเอง เราเราคนอื่นพูดจากปากคนอื่นก็สู้เราลองเองไม่ได้อะ ก็แปลกใจว่าเอ๊ะน้ำก็ใสๆทำไม มันถึงจะ ไล่แมลงไล่โรคอะไรได้อย่างเงี้ย พวกไม้ฝรั่งเราทำปลอดสารก็จะใช้พวก ไม่ใช้เคมีเลยอ่ะ
เอาแล้วแถวนี้คนแถวนี้เขาได้ผลผลิตกันไหมอ่ะ
เดี๋ยวนี้หน่อไม้ฝรั่งไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่า เขาจะเปลี่ยนไปเป็นข้าวโพดฝักอ่อนหมดแล้ว มันมันไม่ต้องมานี่ไงไม่ต้องมาเก็บเหนื่อยทุกวันไงข้าวโพดฝักอ่อนนี่ใช้เขาเก็บได้จ้างเขา อันนี้ป้าเก็บจนหลังจะเสียมาแล้วหน่อไม้ฝรั่งอะ <laughs> เช้าก็ก้มทุกวันอะไรเงี้ย จนใจนี่ไม่ไหวแล้ว ก้มจะไม่ไหวแล้ว มันอยู่ที่การดูแลด้วยมั้ง บางคนก็แบบว่าไงอะท้ออะไรเงี้ย โอ้ยไม่เอาแล้วไม่คุ้มทุน อืมไถปลูกอย่างอื่นดีกว่าเพราะมันเหนื่อยอะไรเงี้ยบางคนก็คิดอย่างนี้ไง แต่เราคิดว่าโอ้ยอย่างนี้ก็ยังดีเราทำทุกวันแต่เราก็ได้ตังค์ทุกวัน ดีกว่าเราไปจ้างขุดดินทำอะไรเงี้ย เราทำในไร่เราเองอะไรเงี้ย ได้บ้างก็ยังดีลงทุนบ้าง แต่อันนี้มันแบบว่าบางทีบางครั้ง ลงทุนหักต้นทุนไปแล้วอะไรแล้วเราเหลือบ้างก็ยังดีอะไรเงี้ยใช่ดีกว่าไปลงทุนปลูกใหม่ สมมติว่าเราเก็บ เก็บสองสองเดือนครั้งหนึ่งเราก็พักต้นครั้งหนึ่ง พักต้นเดือนหนึ่งเราก็เก็บได้อีก ก็เป็นอยู่เงี้ยวนเวียนไปอยู่เงี้ย
ช่วงที่พักต้นนั้น คุณป้าเขาก็จะบำรุงด้วยการฉีดเพียวหนึ่งเพื่อเป็นการฟื้นฟูต้นให้สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ส่วนอื่นที่เขาใช้สารเคมีกันเยอะๆ มันเอาพวกแมลงอยู่ไหมคะ
เคมีก็เอาไม่อยู่นะบางครั้ง เป็นหน่อไม้ฝรั่งเป็นโรคติดต่อสามปีเลยไม่ได้เก็บอ่ะ นั่นแหละที่เขาไถทิ้งกันหมด
เพราะเขาโดนแมลง
ใช่ โดนโรคแบบฝนตกชุกๆพ่นยาไม่ได้ ยาเชื้อราก็เอาไม่อยู่อะไรเงี้ย นะเขาก็โดน โดนโรคลงกันหมด เขาก็ไถกันไปหมดเป็นข้าวโพด บางทีข้าวโพด เขาคิดว่าลงทุนน้อยกว่า หน่อไม้ฝรั่งนี่เราต้อง เมื่อก่อนข้าวโพดฝักอ่อนมันไม่ต้องพ่นยาไง แต่เดี๋ยวนี้ มันต้องพ่นยา หลังที่เราเนี่ยนะ คัดเกรดจาก A จาก B อะไรเงี้ยนะ เราคัดมาอันนี้เป็นเกรด B เราก็เอาไปใส่น้ำล้าง ล้างแล้วตั้งเอาไว้ให้หัวมันแห้ง แล้วอีกสักพักหนึ่งเราก็ไปส่ง เอาไปขายอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรคหรือเชื้อราอะไรก็แล้วแต่ ถ้าได้ใช้เพียวแล้วแล้วก็ผลผลิตดีๆ ก็อยู่ในกำมือแล้วล่ะค่ะ
บำรุงดินนะเหรอ เราใช้ปุ๋ยคอกไง ปุ๋ยคอกใส่บ้างเป็นบางครั้ง ตอนช่วงพักต้นน่ะ พักต้นแล้วใส่ปุ๋ยคอก เพื่อบำรุงดิน ทำให้ดินมันร่วนอะไรเงี้ย เพราะหน่อไม้ฝรั่งมันชอบดินร่วน เราจะไม่เน้นเคมี ส่วนมากจะใช้เป็นพวกอินทรีย์ ขึ้นมา ขึ้นมาหัวก็จะไม่คดแบบนี้ ถ้าดินมันไม่ร่วนใช่ป่ะ ดินมันแข็ง หน่อไม้มันแทงมา มันก็หัวงอ มันก็ไม่ได้
มันจะเป็นหัวตรงยังไง หัวที่ดีจะเป็นยังไง
หัว หัวดีๆเหรอ อย่างนี้ไง หัวมันก็จะตรง มันจะตรง มันจะตูมอย่างนี้ ก็ได้มาตรฐานเขา ถ้าแบบว่าดินมัน ดินมันแข็งใช่ปะ ดินแข็งจัดมันก็จะมาแบบเนี้ย อ่า เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ดินมันร่วนไว้ ผลผลิต
หน่อมันนวลนวลกว่า
หน่อมันอวบ อืม แล้วมันก็รู้สึกว่าต้นมันก็แข็งแรงอะไรเงี้ย อืม ต้านทานโรคได้ดีอะไรเงี้ย อืม ผลผลิตมันก็ดีขึ้น ได้ ได้มาตรฐานเขาขึ้นอะไรเงี้ย อ่า ได้เกรด A ขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นโรคหรือเชื้อราอะไรก็แล้วแต่ ถ้าได้ใช้เพียวแล้วแล้วก็ผลผลิตดีๆ ก็อยู่ในกำมือแล้วล่ะค่ะ แล้วถ้าโดนหนอนแมลงลงเนี่ย มันจะเป็นลักษณะยังไงคะ
บางครั้งหนอนลงนี่เอาไม่อยู่เลย กินหมดเลย ไม่ได้ ถ้าอย่างนี้นะ อันนี้เราไม่ใช้เคมีใช่ป่ะ อันนี้เอาไปให้วัวกินได้เลย เราล้างล้างน้ำแล้วก็ไปให้วัวกินเลย วัวกินได้อีก เพราะมันไม่ ไม่มีสารไง เพราะว่าหัวมันก็จะงอแบบว่าหงิกงอ มันก็ไปให้คนกินมันก็นี่ยากแล้ว ส่วนมากก็จะไปขายส่งต่างประเทศไม่ได้ไง หัวหงิกหัวงอ เอาไปขายตลาดอย่างเงี้ย ขายให้พวกเรากินนี่แหละ
เราก็กินของไอ้นี่ไป
ใช่ ของดีๆก็ให้ต่างประเทศไป <laughs>
คุณป้าคิดว่าการใช้เพียวมันคุ้มค่าไหมคะ
ก็คุ้มนะ คุ้มค่า ก็มันได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดต้นทุนลง พืชก็สมบูรณ์แข็งแรงอะไรเงี้ย <laughs> ประทับใจเพียว เพราะทำให้พืชสมบูรณ์แข็งแรง โตไว ได้ผลผลิตดี ได้เกรดเอเยอะ กำไรวันเป็นพันนะ <laughs> ลงทุนก็ ประมาณ สามพันห้าร้อย ระหว่างค่ายากับค่าปุ๋ย ค่าเพียวห้าร้อย แล้วก็ค่าปุ๋ยประมาณสามลูก ได้วันประมาณ วันประมาณ หนึ่งพัน ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่น ก็อยากให้พี่น้องมาลองใช้กันดูเนาะ ลองใช้เพียวดู ว่าเป็นน้ำใสๆเนี่ยมันจะได้ผลผลิตดีไหม ถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ จะไป เชื่อปากไม่ได้ ต้องลองเอง <laughs> ใช้เพียวเพิ่มผลผลิตลดต้นทุน <laughs> ซูเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่
วันนี้เต็มอิ่มไปกับการเรียนรู้วิธีการปลูกหน่อไม้ฝรั่งเลยนะคะ ข้อดีของการใช้เพียวกับหน่อไม้ฝรั่งนั้น คือการที่เพียวไม่มีสารเคมี เวลาที่โรงงานตรวจสารก็ผ่านฉลุย ส่งออกนอกได้สบายสบาย ขอบอกเลยว่าผลผลิตดีไม่มีโม้จ้า เกษตรแฮปปี้